สวัสดีค่ะ วันนี้มีความรู้สึกว่าไม่มีเงินใช้ก็เลยมาเปิดอัลบั้มหาเงินใช้ละ อัลบั้มเก็บ แบงค์รัชกาลที่เก้านะคะ หน้านี้เป็น แบบที่สิบหกนะคะ ดูสิ เราจะหาตังค์จากยังไงดี ก็ อันนี้เจอแล้วเก็บมาใส่ บางทีก็มานึกว่าเก็บเพราะอะไร ตรงนี้น่าจะเก็บในแง่ของหมวดเสริมค่ะ หมวดพอพานหมวดเสริมนะคะ ลายเซ็นคุณสมหมายภาษีลายเซ็นเก่านะคะ อันนี้คือแบงค์ห้าร้อยแบบที่สิบหกนะคะ ผ่านการใช้งานแล้ว สำหรับใบนี้แน่นอนเลย สิ่งที่ เล็งเห็นทันทีคือ เลขลงท้ายเก้าเก้าที่เราเก็บไว้ อันนี้เป็นแบงค์ใหม่เลยนะคะ ยู เอ็น ซี อันนี้ก็เป็นแบงค์ที่ผ่านการใช้งาน มีรอยพับ พับกลางใส่กระเป๋า สตังค์ ก็ เป็นเลขลงท้ายเก้าเก้าเหมือนกัน จะมีใบซ้อนอยู่ข้างในด้วย อีกใบหนึ่ง ก็จะเป็นเลขเก้าเก้าเหมือนกัน อันนี้คือ เวลาเราเจอแบงค์ ที่ผ่านมือมาแล้วก็ เป็นแบงค์ใหม่ๆเราจะเก็บเอาไว้นะคะ อันนี้เก็บเพราะว่าเป็นหมวดเสริม ก็ดูไปดูมาแล้วยังไม่อยากเอาไปใช้ยังอยากเก็บอยู่ ต่อมานะคะ เป็นแบงค์ หนึ่งร้อยบาท หยิบออกมา ไม่ได้มีใบเดียว แน่นอนเลยเลขลงท้ายเก้าเก้า แล้วก็ครั้งแรกที่เริ่มเก็บก็คือตั้งแต่ ปีที่ทรงเสด็จสวรรคตคือในในช่วงนั้น ปีห้าเก้าก็จะมีเลขลงท้ายห้าเก้า ที่เจอ อันนี้ก็จะเป็นเลขสวยๆ สองเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ห้าเก้า อันนี้เป็นเลขลงท้ายห้าเก้า ซึ่งแต่ละเลขก็คือจะอยู่คนละหมวดกัน จริงๆแล้วเลขเลข เลขลักษณะนี้ค่ะ อยากจะ บอกให้ทราบว่ามีคนนำมาขายในใน คอลเลกชันที่ว่า ข้างหน้ามีเก้าเก้าข้างหลังก็มีเก้าคือจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าจะเป็นต้องเป็นเลขตองหรือเลขอะไรเราก็จะต้องแบบถึงจะขายได้แต่มีข้อแม้ว่า แบงค์นั้นต้องเป็นแบงค์ ยู เอ็น ซี อะค่ะคือแบงค์ไม่ผ่านการใช้งาน เรียบๆสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ความที่ว่า อีกเวลาที่ผ่านไป อีกปีสองปีสามปีสี่ปีข้างหน้านี้คือ ธนบัตรแบบที่สิบหกของรัชกาลที่เก้าจะไม่มี เหลือให้เห็นอยู่ในตลาดหมุนเวียน ธนบัตรใหม่ๆในรุ่นนี้ที่ยังขายเพิ่มบวกจากราคาหน้าแบงค์ไม่เท่าไหร่ก็เริ่มมีการขาย ในกลุ่ม Facebook กลุ่มนักสะสมกันมากมายนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่เราเก็บตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วค่ะอยู่ในอัลบั้ม อันนี้กองไว้เลย มาดูอีก ช่องหนึ่ง อัลบั้มหน้า มีสามช่อง แต่ความจริงอะถ้าเปิดแล้วก็คือเปิดมามันก็จะมีทั้งหมด ซ้ายขวาข้างละสามช่อง ก็ เก็บเลขอะไรอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเรา เหมือนกับว่า เราไปได้แบงค์ใหม่จากธนาคารนะคะ แล้วก็เลือกเลขเรียงสวยเก็บไว้ ก็จะเป็นหมวดหนึ่งทอ เราก็เลขเลขแปดแปดแปดเก้าเลขมงคลเลข พระชนมายุของพระองค์ท่านแล้วก็เลขสวยๆอย่างเงี้ยค่ะลงท้ายศูนย์ศูนย์เพื่อให้เรียงกันสามใบอันนี้ก็จะเก็บเอาไว้ ส่วนใบอื่นๆก็คงจะใช้หมดไปนานแล้ว อันนี้น่าจะเป็นลักษณะ จากธนาคาร อันนี้จากการที่ว่าเราเก็บ หมุนเวียน แล้วก็มานั่งคิดทุกครั้งที่ไม่มีเงินใช้ก็มานั่งคิดแล้วก็จะเอ๊ะจะเอาแบงค์อะไรใช้ก่อน แล้วก็มอง พระพักตร์ท่าน อืมเก็บไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยไปหาเงินทางอื่นใช้ อันนี้ก็เป็น เรื่อง เหมือนกับเป็นกิจเล่าเรื่องย่อยๆของนักสะสมนะคะ เดี๋ยวจะเชิญรับชมในคลิปต่อไปค่ะ